สวัสดีค่ะ ดิฉันมลิซอนเนตรวงศ์จาก UFX Market ซึ่งเป็นโบรกเกอร์ชั้นนำที่ติดอันดับ 1 ใน 3 ของโลก สำหรับเช้านี้ดิฉันจะขอนำเสนอสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงของทองคำค่ะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 1 สิงหาคม 2556 ค่ะ ราคาทองคำเมื่อวานนี้มีราคาปิดลดลง 4.20 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะ ราคาทองคำแกว่งตัวผันผวนโดยในช่วงแรกปรับตัวลดลงแรงไปทำโลบริเวณ 1,305 เหรียญสหรัฐค่ะ จากการประกาศตัวเลข GDP ในไตรมาสที่ 2 ออกมาเท่ากับ 1.7% ดีเกินคาดค่ะ การจ้างงานภาคเอกชนเพิ่มขึ้น 200,000 ตำแหน่งดีเกินคาดเช่นกันค่ะ แต่ราคาสามารถดีดกลับได้แรงและปิดลงไม่มาก โดยผลการประชุม FOMC ของสหรัฐเป็นไปตามคาดเช่นกันค่ะ ซึ่งยังคงอัตราดอกเบี้ยไว้ในระดับเดิม และยังไม่มีการปรับขนาดซื้อพันธบัตรเดือนละ 8.5 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐลงในเร็วๆนี้เช่นกันค่ะ ซึ่งประธานเฟดกล่าวว่าเศรษฐกิจสหรัฐฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไป แต่ยังต้องได้รับการสนับสนุน คาดว่าราคาทองคำอาจจะยังได้รับแรงกดดันจากการประกาศตัวเลขสหรัฐ ตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมา และนักลงทุนจะจับตาดูการประกาศตัวเลขการจ้างงานภาคการเกษตร เดือนกรกฎาคมในวันศุกร์นี้เช่นกันค่ะ คาดว่าวันนี้ราคาทองคำมีแนวรับที่บริเวณ 1,310 1,305 เหรียญสหรัฐ ส่วนแนวต้านอยู่ที่บริเวณ 1,332 1,340 เหรียญสหรัฐเช่นกันค่ะ เรามามองแนวโน้มตลาดทองคำวันนี้ค่ะ ทองคำปิดตลาดที่ 1,322.49 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ มีความเคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,305 1,338 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะ ในช่วงเช้าวันนี้ราคาเคลื่อนไหวที่บริเวณ 1,327 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ คาดว่าวันนี้มีแนวต้านบริเวณ 1,332 1,340 และแนวรับ 1,310 1,305 เหรียญสหรัฐค่ะ หากท่านสนใจศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม ในการเทรดตลาดหลักทรัพย์สินค้าโภคภัณฑ์ที่สำคัญของโลก ศึกษาข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ ufxmarket.com/th ค่ะสำหรับเช้านี้ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ